เอาละครับผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming และนี่คือ Captain Tsubasa Dream Team ไปแล้วนะครับผม ห่างหายกันไปเสียนานเลยนะครับผม แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะสำหรับ MUI Ozone กับเกมซึบาสะอย่างนี้นะครับผม มาชมกันเลยครับว่าแพ็คใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรมีแพ็คใหม่ด้วยนะครับผมมาชมกันเลยครับผมว่าแพ็คนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผม ชมกันเลยครับ
これが世界最高峰だ。俺のゲルマン魂はヤバじゃねえぜ。
นี่ครับผมสุดยอด Dream Festival ชุดใหม่ครับผม2นักเตะคนนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นผมต้อง สารภาพเลยว่า ต้องบอกเลยครับว่าดูมุมซ้ายบนนั้นนะครับเห็นไหมฮะ ทำไมถึงผมเปลี่ยนชื่อนี้ครับอันนี้คือผมบอกเลยครับว่า ผมได้ ID ใหม่ครับผมโอ้โห ID ใหม่นะฮะเพราะว่าผมได้มาครับผมเพราะว่า ไอที่แล้วนี่ผมลืมครับผม ลืมหมดเลยอะเพราะว่าได้มีการอัปเดตครั้งใหม่ก็คือว่าที่นั่งสำรองนี้รู้สึกจะเพิ่มการใส่ที่นั่งสำรองมากขึ้นนะผม ไม่สามารถเข้าไปแบบปกติได้อะผมตกใจผมเลยลืมเลยครับผมจนผมได้ ID หนึ่งมาเป็น ID ที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับผม ยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยได้มาเลยครับผมไปดูเลยว่า ID นี้จะเทพเพียงใดครับผม นี่ครับผมโอ้โห สิ่งที่ผมต้องการนะครับได้หมดแล้วนะครับ <laughs> มีซานตาน่าด้วยนะครับเนี่ย นาโตเรซ่าที่ผมบนมาได้นี่ผมได้แล้วอ่ะ อันนี้ผมได้เคยได้แล้วเนี่ยนี่นาตูอ่ะนาตูดีผมได้เลย อันนี้เรียกว่าตอนแรกผมว่าผมไม่ได้แล้วนะ เห็นมีเขามีตั๋วแบบสอบถามให้อะผมได้แบบ ไม่ต้องคิดเลยผมเอาตัวนี้เลยฮะ เจนติเล่ตัวนี้คือตัวโกงที่สุดในขนาดนี้ครับผมก็ได้มาโอ้โหได้หมดเลยนะ ไอ้นี่คือเทพมากๆเลยครับผมเทพจริงๆนะฮะ เกนโซโอเคครับผม ไปลองไปดูตัวอื่นนะฮะ ตัวไหนที่ไม่เคยเห็นบ้างนะเอา SR เยอะดีกว่า เจนติเล่สีแดงนี่ครับผมโอ้แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยดีแล้ว นี่คาร์ลูสนะฮะ จีนแดงนะ <laughs> มันก็มีอะไรเยอะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวลองเช็คแป๊บนึงนะ เอาให้หมดเลย นี่ รู้สึกจะมี3ทหารสีนะครับผมนี่มิสกิทาโร่ครับ ไอดีนี้สุดยอดเลยนะฮะ ผมไปค้นมาจนได้นะครับอันนี้ <laughs> แล้วก็อันไหนอ่ะ อันนี้ก็มีครับฮาร์ดอะแต่ว่าผมได้คิดเต็นเส้นแล้วสิ จะไม่ผิดนะ เฮ้ยผมได้ฮาร์ดตัวนี้มาเอ้ยผมไม่ได้ฮาร์ดไอดีเก่าผมไม่ได้ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ผมได้ไอดีใหม่นะ นี่ครับผมดาร์บี้2ตัวโอ้โห เดี๋ยวดูอีกนะ รู้สึกจะมีคิสเซนเซ่นอีกแล้วเนี่ย หายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวขอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวขอ search แป๊บนึงนะเดนมาร์กใช่ไหม อ๋อมีฮาร์ดตัวเดียว จริงๆมีคิสเตนเซ่นอีกตัวรู้สึกผมได้ด้วยนะฮะจะจำไม่ผิดอ่ะนะฮะ เดี๋ยวขอ search แป๊บนึงมีป่ะ นี่ไงคิสเตนเซ่นผมได้แล้ว <laughs> อันนี้เก่าผมมีนะครับแต่ผมไม่ได้ฮาร์ดไงอันนี้ได้2ตัวเลยอันนี้รู้สึกจะเป็นตอนวาเลนไทน์ไงจำได้ป่ะฮะอันนี้ ไอดีนี้มันมีฮาร์ดอยู่ดั้งเดิมแล้วครับผมอันนี้ผมไปแลกบัตรมาผมไปแลกSSR ตัวเก่าอะได้ตัวใหม่ได้คิดเจนเซ่นตัวนี้โอ้ ตีเลยครับตีเรียกพี่เลยครับอันนี้ นี่คือชุดใหม่ของผมนะฮะอันนี้ฮะ ให้ดูเลย ไอ้นี้เจ๋งมากๆเลยครับเจ๋งมากเลยครับผมบอกว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหนี่ครับ น้อยบีตี <laughs> ให้ดูผ่านๆเลยครับอันนี้ไม่ต้องอะไรมาก ผมจัดมั่ว <laughs> บุกนี่บุกนะเด็กภารกิจนี่ครับผม นี่ครับผมนี่ชุดของผมนะฮะ เอาแล้วครับผมมา เมื่อกี้เกินแพ็คใช่ไหมเมื่อกี้แพ็คที่จะดูนะครับสุดยอดดีเฟสติวัลอ่ะ จริงๆอ่ะ ไอตัวข้างๆผมได้หมดแล้วอ่ะเนี่ย มีตัวใหม่คือรีวอลนะครับแข้งซ้ายผู้พิชิตนะ รีวอลดีครับผม ดาวรุ่งเหรอเนี่ย โอ้โหไซนะนี่ถือว่ากลางๆมากเลยอะ ลูกปืนแยงใหญ่สะท้อนจัมปิ้งนะโอ้โหแย่เลยวะเฮ้ย แพ็คไม่ค่อยสถานะแฝงก็ไม่ค่อยดีด้วยครับโอ้โหแต่ดูตรงนี้สิครับ ต่างชาติทักษะ2คนขึ้นไปสถานะบวก 4.5% โอ้โห อันนี้คือบอลที่โอ้โหเพิ่มสถานะเยอะมากเลยครับต่างชาติทักษะ2คนขึ้นไปนะครับ ตีเลยครับอันนี้ อย่างอื่นคือไม่ได้เรื่องเลยอะ <laughs> มัสเซียมานี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ ID เก่าอ่ะผมมีนะครับอันนี้ ID นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ซีโอนี่มีแล้วครับผมในเนี้ย มีแล้วครับ <laughs> นะ แล้วก็มีซุปเปอร์ดีมีตัวหนึ่งก็คือนี่ครับผม ติวเตอร์มูเลอร์นะครับผม มาดูซิมันเป็นอย่างไรนะ โอ้โห น่าจะ เปิดบอลยาวอ่ะ ขอดูนะ ส่งประตูส่งบอลเพื่อร่วมทีม ส่งบอลให้เป็นนานที่สุดแซงบอลของตนเอง โอกาสเกิด 100% อ๋อ เปิดบอลยาว 500 โอ้โห ถือว่า ดูก่อนนะ เน้นรับบอลครับ อ๋อ โอเค สายพละกำลัง4คนชนะเพื่อนทุกคนบวก 4.5 อ๋อ มันบัฟสายสัมพันธ์ครับ 2นักเตะ2คนดีมตัวใหม่เนี่ย 4.5 เลย อันนี้4คนขึ้นไปอะ อันนั้นแค่2คนเองอะ ของอันเนี้ยครับ โอเค อันนี้เดี๋ยว อันนี้สานะ สายพลัง4คนขึ้นไปใช่ไหม ได้ 4.5 อันนี้อ่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ อันนี้แค่2คนเองอะ ต่างชาติทักษะ2คนก็ได้ 4.5 แล้วอะ ดีว่าดีกว่านิดนึงครับ <laughs> แล้วก็จะมีแพ็คอื่นๆมากมายนะให้ดูก่อน อันนี้ยังไม่จบนะ มีนี่ด้วยอ่ะ ฉลองวันเกิดซื้อภาษาด้วยครับ <laughs> limited 2คนน่ะ เดี๋ยวผมไม่เปิดดีกว่า นี่การ DSR แน่นอนนะฮะ 1ใบครับ อันนี้ ครอบ4ปี อันนี้คือ ID ที่เขาดองไว้นะฮะ ผมไปยึด ID มา <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับผม ซุปเปอร์ดีม อันนี้ก็คือ 3ฟรี1ใช่ไหม หน้า 3ฟรี1ครับผม ก็คือพอดีเลยครับผม ชุดหนึ่ง อันนี้4แพ็คครับผม อันนี้ก็4แพ็คครับ โอเคครับผม ห่างหายไปเสียนานนะ ไม่เล่นมาตั้งนานเลยนะครับผม โอ้โห คิดถึงจังเลยนะเนี่ย มาครับผม มาเปิดกันเลยไม่ให้การเสียเวลานะผม ลองดูซิว่าผมจะได้ รีโว ดีมนี้หรือเปล่านะครับผม 3ฟรี1นะครับผม แพ็คที่1นะฮะ go เฮ้ย อย่าวางใจครับ อย่าวางใจฮะ อย่างนี้ อย่าวางใจฮะ อุ้ย2โอ้โหย เฮ้ย ไอดีนี้มาดีจังวะ ให้2เลยอ่ะ โอ้โห ไอดีใหม่เฮ้ยท่าทางจะดีว่ะ ไม่ดีแล้วครับ อันแรกเนี่ย <laughs> โอ้โห เจมเบเล่สัก โอ้ถ้าเป็นไอดีนู้นผมจะดีใจมากเลยอ่ะจริงๆนะแต่นี้ผมไม่ค่อยดีใจแล้ว <laughs> โอ้ยเจนจิเล่ซ้ำอ่ะ โอ้ยตัวเก่งด้วย โอเคครับผม เอ๊ะ150ใช่ไหม ใช่ใช่ถูกต้องครับ หมุนฟรีครับโอเคแพ็คที่2นะ มาทำไม2คนนี้ฮะไปไป แพ็คที่2ต่อเลยนะฮะ อาริวัลดิเชนโออย่าหวังเลยอันเนี้ย ถูกต้องนะครับไม่ต้องหวังครับอันนี้ ไปแล้วแพ็คที่2โอ้ย แพ็คแรกนึกว่าจะดีโธ่มีมาแล้วอ่ะ มาแพ็คที่3ครับผม ลุยโลดครับผม2ผู้โอ้ ไม่ลุ้นเลยครับอันนี้ไม่น่าลุ้นเลย โอ้โหจบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> จบแล้วพี่น้อง มาดูแพ็คฟรีดีกว่า ไป5ผู้ จบครับ <laughs> ไม่ได้แล้วล่ะโอ้โหโอ้ยังมีอุตส่าห์นี่อีกนะเสกนะ โอ้โห <laughs> มาใหม่อ่ะ <laughs> ไอเนี้ยมาใหม่เนี่ยไอเนี้ยเหยินเนี่ยมาใหม่เนี่ย โอ้ย <laughs> โอเคพอครับพอเลยแพ็คนี้พอเลย <laughs> ไม่ออกครับบอกเลยอะ แต่หวังแค่ตัวเดียวนี่คงไปได้ยากแล้วครับอย่างงี้ <laughs> มา ลองดูที่ลองดูนะฮะ หรือจะเปิดดีไหมเนี่ย ผมไม่เปิดดีกว่านะ ไม่เปิดดีกว่าอันนี้น่าจะไม่ดีอะไม่ดีอะ <laughs> เปิดแพ็คนี้ต่อเลยแล้วกันครับผม ผมไม่เปิดแล้วผมเปลี่ยนใจแล้ว ได้ฟรีแพ็คหนึ่งอ่ะโอเค1 2 3โอเค7แพ็คครับผมไปยาวๆเลย <laughs> เอาแพ็คนี้ดีกว่าฮะ แพ็คต่อไป ไม่ได้แกอะไรวะ <laughs> โอ้ไม่ต้องหวังแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยตายละตายละ แย่เลยเนี่ย แย่ว่ะ โธ่ มา เลยแพ็คต่อไปครับผม ไป ชมกันต่อครับ 5ผู้โอ้โห มาอีกแล้ว ลาไฟเอลมาอีกแล้ว อีกแล้วอ่ะไม่หวังแล้วมั้งไม่ต้องหวังแล้วล่ะ ไม่ออกด้วยเห็นป่ะแพ็คแรกออกมา2เลยอ่ะแล้วมันไม่ดีเลย มันนี่หมดแล้วในไอดีเนี่ย <laughs> มันแฝงเข้ามาเนี่ย แฟงครับ แฟง <laughs> แฟงโบเบน โอ้ยทำไมอ่ะโบเบนเนี่ย โอ้ย โอเค ไม่ไหวว่ะ ท้ออยากได้รีลองดูมันได้รีวอลหรือเปล่าอ่ะ ดูดิ มีไม่ได้เลยอ่ะที่ดู มีไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องหวังครับอันนี้ ไปเลย ไปไกลเลยไป ไม่หวังแล้วอ่ะ หมดที่จะหวังแล้วครับงานนี้ <laughs> เหลืออีก2แพ็คอ่ะ ฟรีแพ็คหนึ่งแล้วก็ ดีมอนอีกแพ็คหนึ่งอ่ะ โอเค2แพ็คสุดท้ายนะ ไป แพ็คต่อไป ไม่ต้องหวังแล้วล่ะ เฮ้ยโปรยกระดาษเหรอ เฮ้ย มีลุ้น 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 มีลุ้นแล้วโปรยกระดาษนี้มีลุ้น โอ้โห ถ้า2 yes 2 มาอีก2รีวอลมาเลย รีวอลมาจบเลย แพ็คฟรีนะครับเนี่ย โอ้โห เจนติเล่ฟ้า2ตัว เจนติเล่ฟ้า2ตัว โอ้ย เอามาทำ เงย เอามาทำเปาะอะไรเนี่ย โอ้เจนติเล่ซ้ำ2ตัว ไอเรานึกว่ารีวอลมา จะบ้าตายเลย โอ้โห ดูดิ เนี่ย ไอที่จะหวังมันไม่ออกมาหรอก ไอที่ไม่หวัง ไอที่ไม่คิด ไอที่หวังมันออกมาดูดิ ดูดิเห็นปะ เจเจเล่มา2ตัวแล้วเนี่ย โอเคแพ็คสุดท้ายผม หมดแล้วหมดเลยนะอันนี้ ไป เฮ้ยปกกระดาษมาอีก1อัน โอ้โห ไม่ต้อง มิคาเอลมาเหรอวะ แพ็คสุดท้ายครับ อันนี้แพ็คสุดท้ายแล้ว มาอีก1ครับ โอ้โห เฮ้ย ไอดีนี้ดีว่ะ แต่ว่าลุ้นยากหน่อยอ่ะ ตัวที่7เลยครับ โอ้โห โอ้ยรันเหรอเนี่ย จบเลยอ่ะ ต้องบอกว่าไอดีนี้มันมีเกือบหมดแล้วอ่ะ ยกเว้นตัวใหม่ครับ <laughs> โอ้ย สรุปรีโวนี้คือไม่ได้ครับ เอาโถ <laughs> แม่นะ เอาละผมจบกันแล้วสำหรับการเปิดแพ็คในครั้งนี้นะครับผม โอ้โห อุตส่าห์เปิดไปที่7แพ็คนะเนี่ย ตอนแรกผมจะเหลือติเตอร์มูลเลอร์ผมไม่เอาดีกว่าเนอะ เพราะว่าโอกาสได้บอล โอกาสได้นี่น่าจะยากแล้วอ่ะ มันเป็นประตูผมมีตัวเก่งๆเยอะแล้วนะ สรุปคือแพ็คนี้ เจ๋งครับผม <laughs> เอาละผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะผมช่อง MUI Ozone Gaming ทั้งอยู่ Facebook และผมสนับสนุนช่องได้ตามโพสต์ข้างล่างเลยนะครับผม เอาละผม MUI Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม